สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะเราให้ตั้งสติในการคลิปครั้งที่แล้วแล้วเนาะ งั้นเรามาเริ่มเรียนคลิปใหม่กันเลยนะคะ คลิปต่อมาเป็นคลิปต่อเนื่องกันนะคะ อ่ะดูข้อที่สิบค่ะ อารยามีเงินอยู่หกร้อยบาท ต้องการล้อมรั้วที่ดิน ซึ่งด้านหนึ่งติดกับแม่น้ำ อ่ะแสดงว่ามีด้านหนึ่งติดกับแม่น้ำนะคะ วาดรูปรอ อันนี้แม่น้ำ ต้องการล้อมรั้วให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะเรียบร้อย โดยที่ไม่ล้อมด้านที่ติดกับแม่น้ำนะคะ จะต้องล้อมรั้วให้แต่ละด้านยาวเท่าไหร่จึงจะได้พื้นที่มากที่สุด โดยที่ด้านที่ขนานกับแม่น้ำอ่ะจะเสียค่าล้อมรั้วเนี่ยห้าบาท และเกิดด้านอีกสองด้านที่เหลือก็จะเป็นสามบาทต่อฟุตนะคะ โอเค ความหมายก็คือเขาให้เป็นเงินมา เขาไม่ได้บอกว่าเขามีความยาวของรั้วเท่าไหร่ แต่ว่าต้องใช้เงินหกร้อยเนี่ยให้เป็นประโยชน์ โดยที่เขาบอกว่าเนี่ยด้านที่ขนานกับแม่น้ำอ่ะหนึ่งฟุตมันห้าบาทถูกไหม แต่ถ้าเกิดอีกสองด้านที่เหลือคือด้านนี้หนึ่งฟุตสามบาท โดยที่เราไม่รู้ว่ามันมีกี่ฟุต เราก็ให้ด้านนี้ตรงข้ามแม่น้ำเป็น x ฟุตไปก่อน ส่วนด้านที่เหลือก็จะเป็น y อ่ะพอเห็นเขาเห็นเขาคร่าวๆยังคะอ่ะเรามาทดเลขนะ เรามาทดเลขนะ เรามีเงินอยู่หกร้อยถูกไหม โดยที่ด้านตรงข้ามแม่น้ำเนี่ยมัน x ฟุต แต่ฟุตละห้าบาท แปลว่าหกร้อยเราก็จะใช้ไป ห้า x บาท นี่คือด้านตรงข้ามแม่น้ำ อ่ะ ต่อมาอีกสองด้านที่เหลือมันอย่างละสามถูกไหมด้านละสามนะคะ มันก็จะเป็น สาม วาย บวก สาม วาย แสดงว่าหกร้อยเนี่ยมันเท่ากับ ห้า x บวก หก วาย ถูกไหม โดยที่อย่าลืมว่าเราไม่ต้องการให้ติด y เพราะเราต้องการให้ตัวแปรมีตัวเดียวก็คือเป็น x เราก็ย้ายข้างมาเป็น หกร้อย ลบ ห้า x ส่วน หก เท่ากับ y ต้องการแค่ y ตัวเดียวเนาะ ดังนั้นจัดรูปให้เรียบร้อยนะคะ แสดงว่า y ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ ห้า x ส่วน หก เท่ากับ y คือจัดรูปนะคะ โอเค คราวนี้เราได้ y ละ เรามาบอกเลยค่ะ x แทนอะไร x แทนด้านขนานแม่น้ำ โอเค ดังนั้น หนึ่งร้อย ลบ ห้า x ส่วน หก ก็จะแทนอีกด้านของรั้ว โอเคนะ เขาต้องการพื้นที่มากที่สุด ถูกไหม ดังนั้นก็จะได้ว่า เอฟ เอ็กซ์ แทนพื้นที่ พื้นที่ของปกติแล้วสนใจอะไรคะ กว้างคูณยาวถูกไหม ดังนั้น เอฟ เอ็กซ์ ก็เลยเท่ากับกว้างคูณยาว กระจาย x เข้ามาค่ะ จะเป็น หนึ่งร้อย x ลบ ห้า x กำลังสองส่วนหก เสร็จแล้วทำไงต่อจ๊ะ ดิฟกันนะจ๊ะ ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อย ลบ อ่ะ ตบสองลงมา ก็จะเป็น สองคูณห้า ถูกไหม สองตัดนี่ ก็จะกลายเป็น ห้า x ส่วน สาม นะคะ เสร็จแล้วทำไงต่อจ๊ะ โอเค แทน f prime x เท่ากับ ศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ ห้า x ส่วน สาม ย้าย ห้า x ส่วน สาม มาฝั่งนี้ก็จะเป็นค่าบวกนะคะ ตบ สาม ขึ้นไปเป็น ห้า x เท่ากับ สามร้อย แสดงว่า x เดียวก็เท่ากับ หกสิบ แล้วไงต่อ อ่ะ ตรวจสอบก็ได้ พื้นที่เหลือนะคะ อ่ะ ตรวจสอบค่ะ ก็ด้วยการดิฟอีกหนึ่งครั้งถูกไหม เป็น f prime prime x เท่ากับดิฟหนึ่งครั้งได้ลบห้าส่วนสาม แสดงว่าเอา หกสิบ ไปแทนค่าก็ยังได้ลบห้าส่วนสาม ซึ่งมีค่าน้อยกว่าศูนย์ให้ค่าสูงสุด โอเค ดังนั้นบอกได้เลยค่ะ เขาถามว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ถูกไหม แสดงว่าด้านขนานแม่น้ำยาว หกสิบ ฟุต โอเค ต่อมาอีกด้านของรั้วนะคะ อีกด้านของรั้วก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบห้า คูณหกสิบ ส่วนหก อ่ะ ตัดเลขจ้า นี่ได้สิบจ้า เนาะ ออกมาเป็น ห้าสิบ เท่ากับ ห้าสิบ ฟุต นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ถ้าเกิดเราแปลงความหมายได้ ถ้าเกิดเขา เขาให้เงินมา เขาให้เป็นจำนวนเงินที่เขามีอยู่ เราก็ต้องใช้สมการที่มันเป็นหน่วยเป็นเงินเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาใช้ความยาวอย่างเงี้ย ความยาวของรั้ว ถ้าย้อนกลับไปดูข้อ สี่ นะคะ ก็คือจะใช้เป็นความยาวของรั้วมาคิดเลขนะ มาต่อข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ข้อสิบเอ็ดเขาบอกว่าโรงงานแห่งหนึ่งต้องการผลิตกระป๋องทรงกระบอกมีฝาปิดล้อมพร้อมจุได้ หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนหนึ่งที่เรารู้ก็คือ เรารู้ว่าเป็นกระป๋องทรงกระบอกที่ฝาปิดล้อม มีฝาปิดนั่นหมายความว่าพื้นที่ ไม่สวยเลย มันก็จะมีพื้นที่ผิวทั้งด้านบนและด้านล่าง มีฝาปิดล้อมชัดเจน โอเค เพราะเป็นกระป๋องถูกไหมคะ เขาบอกว่ามันจุได้หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน การที่มันจุได้หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน ความหมายก็คือปริมาตรถูกไหม ปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ ก็เท่ากับ พาย r กำลังสอง h เท่ากับหนึ่งร้อย โจทย์เขาถามว่าต้องการใช้วัสดุเท่าไหร่ให้น้อยที่สุด วัสดุในการใช้นั่นหมายถึงว่ามันถามหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก เขาบอกว่าต้องใช้รัศมีเท่าไหร่ แสดงว่าโจทย์ในข้อนี้นะคะ โจทย์ในข้อนี้ใช้รัศมีเท่าไหร่ มีตัวแปรเดียวก็คือรัศมีก็คือ r โอเค ดังนั้น h ที่เขาให้มาเราก็ต้องมาแทนค่าเหมือนเมื่อกี้เราหาหาเราไม่ใช้ y อะค่ะ เพราะเราต้องการใช้ x อย่างเดียว เราก็ทำให้มันเหลือแค่ตัวแปรเดียว โดยการทำ h ตัวนี้ให้กลายเป็นตัวแปร r ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วน พาย r กำลังสอง โอเค ต่อนะ ดังนั้นเราแทนเลยค่ะ r แทน รัศมี โอเค ต่อมา หนึ่งร้อย ส่วนด้วย พาย r กำลังสองเนี่ย มันก็เลยแทนความสูงของกระป๋อง ต่อมาเขาต้องการอะไรคะ ใช้วัตถุให้น้อยที่สุดใช่ไหม วัสดุให้น้อยที่สุด แสดงว่า เอฟ อาร์ ด้วยความที่ตัวแปรเป็น r เนาะ ก็เป็น เอฟ อาร์ นะคะ เอฟ อาร์ ก็เลยแทนพื้นที่ผิว คราวนี้ดูพื้นที่ผิวดูรูปนะคะ พื้นที่ผิวอ่ะ มันก็จะมีลักษณะที่มันหุ้มกระป๋องอยู่ก็คือด้านนี้ กับด้านฝาปิดด้านบน ซึ่งฝาปิดด้านบนเนี่ยไปเป็นพื้นที่ของวงกลมอยู่ละ พื้นที่วงกลมสุดว่าไงจ๊ะ อ่า พาย r กำลังสอง ถูกไหมคะ ทั้งบนและล่าง ต่อมาพื้นที่ พื้นที่ของกระป๋องตรงนี้นะคะ สูตรของมันก็คือ เท่าไหร่คะ พาย r สอง พาย r h นั่นเอง สอง พาย อาร์ เอช นะคะ อ้าว ทำไมถึงเป็น สอง พาย อาร์ เอช ล่ะ ได้ สอง พาย อาร์ เอช แล้วนะคะ แล้วไงต่อ โอเค ก็เอามารวมกันเนาะ ดังนั้นพื้นที่ผิว เอฟ อาร์ ก็เลยเท่ากับ พาย r กำลังสอง ซึ่งมี สอง อันก็จะเป็น สอง พาย r กำลังสอง บวก สอง พาย r มี h ไหม อ๋อ h เราแทนไปแล้ว นั่นก็คือ หนึ่งร้อย ส่วน พาย r กำลังสอง โอเค ในตอนนี้เราก็ตัดไปก่อน จัดรูปนะคะ ดังนั้น เอฟ อาร์ เลยเท่ากับ สอง พาย r กำลังสอง บวกกับ สองร้อย ส่วน r อ่ะ จัดรูปนะคะ เพื่อให้เราดิฟง่ายขึ้นจากที่มันเป็นตัวส่วนเนี่ย เราก็จะกลายเป็นตัวที่มาอยู่ด้วยกันก็คือ สองร้อย r กำลังลบหนึ่ง เนาะ โอเค เสร็จแล้วดิฟเลยค่ะ f prime r เท่ากับ ด้วยความที่ค่า พายเป็นค่าคงที่นะคะ เราก็จะไม่ได้สนใจ ก็คือดิฟแค่ตัว r อย่างเดียว เพราะว่า r คือตัวแปร r คือตัวแปรนั้นดิฟแค่ r นะคะ ก็จะตบสองลงมาก็เป็น สี่ พาย r ลบ สองร้อย r กำลังลบสอง โอเค คราวนี้แทน f prime r เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ เท่ากับ สี่ พาย r ลบ สองร้อย r กำลังลบสอง ย้ายข้างเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะเป็น สองร้อย ด้วยความที่มันยกกำลังติดลบเนาะ ก็ตบมันลงมา สี่ พาย r โอเค จากนั้นแล้วไงต่อคะ เอา r ไปอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็น สองร้อย ส่วน สี่ พาย เท่ากับ r กำลังสาม จัดตัดเรียบร้อยก่อน ตัดปึ๊บปึ๊บ ได้เป็น ห้าสิบ ส่วน พาย เท่ากับ r กำลังสาม r เดียวก็เท่ากับรากที่สามของ ห้าสิบ ส่วน พาย เนาะ ด้วยความยกกำลังสามนะคะ คราวนี้ โอ้ ครูมันจะทำยังไงล่ะคะ อันนี้ไม่ต้องคิดมากค่ะ เดี๋ยวครูคิดเลขให้เลยเนาะ มันก็จะได้รัศมีก็จะประมาณอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันถ้าเกิดมีแบบนี้หนูตอบเพียงแค่ตรงนี้ก็ได้แล้ว ไม่ต้องทดสอบก็ได้ว่าค่า r เป็นบวกแล้วนะคะ ไม่ต้องตอบถึงขั้นนี้ก็ได้ ถ้าเกิดได้แค่บรรทัดเนี้ยครูก็ให้ถูกแล้วนะคะสองข้อสุดท้ายนะจ๊ะ ข้อสิบสองค่ะ วันข้อตัวอย่างที่สี่อ่ะเขาพูดถึงสี่เหลี่ยมในครึ่ง วงกลมถูกไหมแต่ข้อสิบสองอ่ะคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่อยู่ในทรงกลม มีปริมมีรัศมีห้านิ้วหาพื้นที่มากที่สุดโอเคมา เห็นว่าเขาใช้พื้นที่น้อยเนาะ ออกมาดูค่ะ วงกลมหนึ่งลูกวาดรูปก่อน ต้องการพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้าปริมาตรเยอะที่สุด โดยที่มีรัศมี รัศมียาวห้านิ้วอย่าลืมนะคะการที่เป็นรัศมีอ่ะมันการบอกอะไรได้บ้างหนึ่ง เป็นเส้นทะแยงเนาะ เส้นทะแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมแน่นอนต่อมารัศมียาวห้านิ้วถ้าเกิดเป็นเส้นทะแยงมุมก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะก็จะเป็นสิบนิ้ว จงหาพื้นที่มากที่สุดนะ โอเคงั้นครูให้ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น y ทดเลขเหมือนเดิมต้องการหา y ทำไงนะ พีทาโกรัสใช่ไหมคะโอเคก็จะได้ว่า y กำลังสองเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยลบ x กำลังสองใช้พีทาโกรัสเนาะดังนั้น y เดียวก็เท่ากับ square root ของ หนึ่งร้อยลบ x กำลังสองนะคะ โอเค x นะคะ แทน ด้านกว้างก็ได้ แสดงว่า root หนึ่งร้อยลบ x กำลังสองเนี่ย แทนด้านยาว เขาต้องการพื้นที่มากที่สุดก็แสดงว่า f x แทนพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม f x ก็เลยเท่ากับ x คูณกับ square root หนึ่งร้อยลบ x กำลังสอง หาพื้นที่มากที่สุดเนาะ โอเคจัดรูปจะได้ดิฟง่ายๆถ้าอยู่ในรูทก็จะดิฟยากขึ้นมาใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวครูขอกระจาย x อะเข้าไปในรูทก่อนนะคะเวลากระจาย x เข้าไปในรูทแล้วอะมันจะทำให้ เพิ่มขึ้นมาเป็นสองตัวจากที่ตอนแรกมันอยู่ข้างนอกเป็นตัวเดียวถูกไหมงั้นกระจาย x เข้าไปในรูทอะมันก็จะกลายเป็น x กำลังสอง ลบกับ x กำลังสี่กระจายเพิ่มเข้าไป โอเค อยู่ข้างนอกเป็นตัวเดียวเข้าในรูทเพิ่มเป็นสองตัวนะคะ ก็จะได้ว่า f x เนี่ยก็เท่ากับ x กำลังสองลบ x กำลังสี่โดยที่ทั้งหมดยกกำลังลบ ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง อ่าเขาเป็นรูทเนาะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ดิฟก่อนค่ะ ดิฟ ดิฟก้อนก่อน ดิฟก้อนตบมันลงมา เสร็จแล้วทำไงต่อ ดิฟไส้ใช่ไหม ดิฟไส้ออกมาเป็น สองร้อย x ลบ สี่ x กำลังสาม เอ๊ะ ดิฟก้อนอย่าลืมลบเศษหนึ่งส่วนสองข้างบนด้วยนะคะ อ่ะ จัดรูปก่อนให้เรียบร้อย อย่าเพิ่งไปเท่ากับศูนย์นะ จัดรูปก่อน ออกมาได้เป็น สองร้อย x ลบ สี่ x กำลังสาม ส่วนด้วย สอง คูณกับรูท หนึ่งร้อย x กำลังสอง ลบ x กำลังสี่ เป็นตัวส่วนนะคะ พอยกกำลังติดลบอยู่ตรงนี้ ก็ตบลงมาเป็นตัวส่วน เนาะ โอเค ตัดสองได้ไหม ตอนนี้ตัดได้นะคะ สอง ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย ตรงนี้เป็น สอง โอเค อ่ะ ดิฟเสร็จแล้วนะคะ มาเขียนใหม่เนาะ มันจับเท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย x ลบ สอง x กำลังสาม ส่วนด้วย รูท หนึ่งร้อย x กำลังสอง ลบ x กำลังสี่ คราวนี้พอเราจับมันเท่ากับศูนย์แล้วอะ ตัวส่วนอะก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าโยนขึ้นไปก็จะคูณกับศูนย์พอดีนะคะ อ่ะ ต่อเลยนะ ก็จะได้ว่าพอโยน โยนก้อนส่วนอะ ตัวส่วนขึ้นไปอะ คูณกับศูนย์มันก็จะได้ศูนย์เนาะ ก็จะเป็นศูนย์เท่ากับ หนึ่งร้อย x ลบ สอง x กำลังสาม ดึงตัวร่วมออกมานะคะ สอนเสมอเลยนะคะ ก็เป็น สอง x ละกันเป็น ห้าสิบ ลบ x กำลังสอง x ก็จะมีคำตอบเป็น ศูนย์ เป็น ห้า รูทสอง แล้วก็เป็นลบ ห้า รูทสอง สิ่งแรกที่เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ต้องคิดตรวจสอบอะไรเลย หนึ่ง เป็นศูนย์ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเป็นความยาวรัศมี ถูกไหม เกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันมีความยาวของรัศมีอยู่นะคะ ต่อมาอีกอันนึง เป็นลบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเป็นความยาวเนาะ ความยาวติดลบไม่ได้ ก็จะมีคำตอบเดียวก็คือ x เป็น ห้า รูทสอง อ่า ดังนั้นโจทย์เขาถามอะไรอีก เขาถามว่าพื้นที่มากที่สุดเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้า x เป็น ห้า รูทสอง แล้วนะคะ โอเค ก็จะได้ว่าด้าน รูท หาด้านยาวต่อค่ะ ดังนั้นก็จะเป็น หนึ่งร้อย ลบ x กำลังสอง เนี่ย ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ ห้าสิบ ก็เท่ากับ รูท ห้าสิบ เหมือนกัน เห็นไหมเพราะ x กำลังสองเท่ากับห้าสิบนะคะ โอเค ดังนั้น f x หาพื้นที่เนาะ ก็เท่ากับ root ห้าสิบคูณ root ห้าสิบ ตอบ ห้าสิบ เลยจ้า พื้นที่มากที่สุดเท่าไหร่ ห้าสิบ ตารางนิ้วนะคะ ทันไหม วิธีการหามันคล้ายๆกับตัวอย่างที่สี่เลยนะคะ ความยากของมันก็คือนักเรียนเห็นการดิฟรูทแล้วหนูก็ตกใจ แค่นั้นแหละ อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ประยุกต์อนุพันธ์เกษตรศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องการขายกับการลงทุนเนาะ เขาบอกว่าพ่อค้าผลิตสินค้า x กิโลนะคะ ลงทุนทั้งหมดไป สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ บวก สามร้อย บาท โดยขายไปกิโลกรัมละเท่านี้ แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะ เรา เราได้เงินจากการขายไปเท่าไหร่ ได้เงินจากการขาย เขาขายไปกิโลกรัมละ สามร้อยสิบ ลบ สอง เอ็กซ์ ถูกปะ ได้เงินจากการขาย แต่ว่าขายไป x กิโล แสดงว่าได้เงินจากการขายไปเท่านี้ อย่าสับสนนะจ๊ะ คือผลิตมา x กิโลก็จริง แต่ว่าขายไปกิโลกรัมละ สามร้อยสิบ บาท ลบ สอง เอ็กซ์ นะคะ ต่อมาพ่อค้าต้องการกำไรมากที่สุด อ่า ต้องผลิตเท่าไหร่ ง่ายเลย นักเรียนเข้าใจก่อนว่าการที่เป็นกำไรเนี่ย มันคือจากการเกิดจากการที่ขายราคาที่เราได้จากการขายอ่ะ มาลบทุนทั้งหมด โดยที่เราผลิตมา x กิโลอ่ะ เราใช้เงินทุนไปเท่านี้ แต่เราขายไปทั้งหมด สามร้อย เท่านี้ สามร้อยสิบ ลบ สอง เอ็กซ์ คูณกับ x นี่คือมันต้องคูณ x ทำไมก้อนนี้เราไม่คูณ x ล่ะ เพราะว่าเราลงทุนเราผลิตมา x เราก็ลงทุนไปเท่านี้ x เท่านี้ถูกไหม แต่ถ้าเราขายไปกิโลกรัมละเท่าไหร่ก็แสดงว่า หนึ่ง กิโลอ่ะ หนึ่ง กิโลเราขายไป สามร้อยสิบ ลบ สอง เอ็กซ์ ก็คือลบสอง แสดงว่าถ้าเกิดผลิต ห้า กิโล มันก็เอาห้าไปคูณ เท่านั้นเอง ก็คือเหมือนยิ่ง ยิ่งขายได้เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งได้เงินเท่านั้น ก็คือเอาจำนวนกิโลไปคูณกับราคาขายต่อกิโลกรัมนะคะ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x แทน แทนผลิตสินค้า ข้อนี้ดอกจันไว้เลยนะคะ ดอกจันเอาไว้นะคะ จำเอาไว้ดีๆ อ่ะ x แทนผลิตสินค้า โอเค ต่อมา เอฟ เอ็กซ์ แทนอะไร โจทย์ต้องการอะไรมากที่สุด แทนกำไร ถูกไหม เพราะว่าต้องการกำไรมากที่สุดนะคะ กำไรเกิดจากอะไรล่ะ เกิดจากการที่เอาที่เราได้เงินจากการขายทั้งหมด เงินที่ได้จากการขายทั้งหมดคือ สามร้อยสิบ ลบ สอง เอ็กซ์ คูณ x นะคะ ลบกับราคาทุน อย่าลืมใส่วงเล็บนะ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก หก เอ็กซ์ บวก สามร้อย จัดรูปให้สวยงาม เป็น สามร้อยสิบ เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง กระจาย x เข้าไปนะคะ แล้วก็กระจายลบเข้าไปเหมือนกัน กระจายลบเสร็จแล้วไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วนะจ๊ะ ลบ หก เอ็กซ์ ลบ สามร้อย อ่า เสร็จแล้วทำไงต่อ เออ จัดรูปเนาะ ได้เป็น ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ตอนนี้ แล้วอะไรต่อ บวก สามร้อยสี่ x ลบ สามร้อย เสร็จแล้ว ดิฟ ถูกไหม อ่ะ ดิฟ นะคะ ออกมาเป็น ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ไม่ ดิฟ เสร็จแล้วสิ ดิฟ แล้วก็จะเป็น ลบ แปด เอ็กซ์ บวก สามร้อยสี่ จับ ดิฟ ใช่ไหม แทน f prime x เท่ากับ ศูนย์ ก็ ศูนย์ เท่ากับ ลบ แปด เอ็กซ์ บวก สามร้อยสี่ แปด เอ็กซ์ เท่ากับ สามร้อยสี่ x เลยเท่ากับ แปด อะไรใกล้เคียง แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด เท่านี้ ตรวจสอบ จะใช้การตรวจสอบก็ได้นะคะ ตรวจสอบก็คือ ดิฟอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็น ลบแปด งั้น f prime prime สามสิบแปด ก็เท่ากับ ลบแปด มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ เกิดค่าสูงสุด ดังนั้น คำตอบก็เลยเขาต้องผลิต สามสิบแปด กิโลกรัม ถึงทำให้ได้กำไรสูงที่สุดนั่นเองค่ะ ดอกจันเอาไว้นะ มีสี่ข้อนะคะที่ครูพูดถือว่าเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีนะคะ โอเค หวังว่าจะทำได้เนาะ การบ้านอยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็คือเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ลองไปทำข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด นะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ พร้อมกับขึ้นเรื่องใหม่ สวัสดีค่ะ